ต่อมาเป็นข้อที่ 14 นะคะ โจทย์ให้รูปเรามา ให้มาแล้วถามว่า2ส่วน3 2ส่วน5คูณ x ลบ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเราสิ่งที่ต้องหาก็คือต้องหา x และหา y ถ้าสังเกตเราหา x หาได้จากอะไรจากสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายนี้นะคะ ถ้าสังเกตสัญลักษณ์ให้มาว่าด้านคู่นี้ยาวเท่ากันหมายความว่าสามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีมุมที่ฐานเท่ากัน ดังนั้นง่ายๆเลย x คือมุมที่ฐาน อีกด้านหนึ่งเป็น 80 ดังนั้นด้านนี้ก็ต้องเป็น 80 องศา ต่อมาเราจะหา y หา y จากอะไร หา y จาก y สามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเช่นเดียวกัน เพราะสองมุมนี้สองด้านนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ แต่เราจะหายังไง เราจะใช้ x ในการช่วยหา โดยการหามุมประชิดของ x ซึ่ง เส้นตรงมีขนาดเป็น 180 องศา ในเมื่อ x เอามาแล้ว 80 ก็จะเหลือ 100 อย่างที่บอกไป สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก 80 นะคะ ขาดอีก 80 เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับ180 องศา ดังนั้นอีก 2 มุมรวมกันต้องได้ 80 องศา แต่ในเมื่อเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมนี้ก็ต้องแบ่งมาครึ่งหนึ่งก็เลยเป็น 80 ส่วน 2 หรือก็คือ 40 องศา เราก็จะได้มุม y เป็น 40 มุม x เป็น 80 แล้วเรานำมาแทนค่าก็เป็น2ส่วน5คูณ 80 ลบ 40 เท่ากับ 80 ลบ 40 เหลือ 40 เลยได้เป็น2ส่วน5คูณ 40 5 1 5 5 8 40 2คูณ8เป็น 16 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะตอบ 16 หรือก็คือข้อที่ 3